สวัสดีค่ะ Welcome to my channel นะคะ Supranee Taylor Channel ค่ะ วันนี้ปาจะพาเพื่อนมาทำแกงเผ็ดกุ้งนะคะ อ่าเราก็ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตามปามาเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมพร้อมก่อนอื่นปาก็จะรวนกุ้งพักไว้รอเลยนะคะ เพราะว่า ส่วนนี้ปาปาทำกุ้งค่ะ พอกะทิของเราเริ่มเดือดเราก็ใส่ พริกแกงลงไป สักประมาณนี่นะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเราจะนำมาลวนกุ้งค่ะ แล้วก็ผัด ผัดให้หอมเลยนะคะ หลังจากที่เราผัด ผัดกะทิ กับพริกแกงจนมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นกุ้งของเรานะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัด กุ้งนะคะ พักไว้รอเลยนะคะ เราก็มาต่อที่เครื่องอ่า เครื่องแกงกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นพริกแกงของเรานะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากที่เราผัด กะทิกับเครื่องแกงจน หอมแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ ผักกันเลยค่ะ ก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ตามด้วยเห็ดกันเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ นิดนึงค่ะ มาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะคลุกต่อไป จนกว่าผักจะสุกนะคะ แล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ แล้วก็มาดูกันเลยค่ะ พอ โคแจ๊ะของเราสุกผักของเราสุกได้ที่แล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะปลาใส่ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลานะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ ตัดเค็มด้วยน้ำตาลนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดเลยค่ะ หลังจากที่เราปรุงเครื่องเสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งที่เรารวนไว้ลงไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นกุ้งที่เรารวนไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งที่เรารวนพักไว้ เพราะว่าปลาไม่ใส่พร้อมกัน เพราะว่า กลัวกุ้งจะสุกเกินไป เพราะว่าผักอาจจะสุกยากกว่ากุ้งนะคะ ก็ กุ้งน่าทานมาก กุ้งตัวโตๆนะคะ ตักข้าวรอเลยนะคะเพื่อนๆ พริกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้า นะคะ เอ้ยพริกแดง ไอ้พริกหวานนะคะ ปาก็จะใส่พริกหวานด้วย ปิดฝาเลยนะคะ แล้วก็ต้มต่อไป ห้านาทีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดกุ้งของเราตามด้วยใบกะเพราเลยนะคะ ดูสิคะ น่าทานมากๆค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลย กุ้งหวานๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆรออีกวันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาทานกับปลาเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ปาก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกับ Supranee Taylor Channel ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกกำลังใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย